ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ นี่ก็กลับมา กับมนุษย์อวกาศอีกเช่นเคยท่านผู้ชม มา ไม่พูดมากยายห่างพูดมากทำเพลง ไปเลยฮะ แล้วก็มากับทุน110นะ คิดนานไปหน่อย <laughs> ไป เดี๋ยวนี้จะมีอะไรดีๆให้ดูหรือเปล่าอุ้ยมาแบบนี้ มาแบบนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โห เงียบเลยฮะ <laughs> นึกว่าจะเข้าแล้วเอ้ยมาแบบสวยๆอุ้ยอุ้ยอุตส่าห์ข้างหน้าแตกตั้งเยอะ แตกหน้าตั้งเยอะแน่ <laughs> ดูพวกเธอท่านผู้ชมนะต้องซีเรียสอะไรมากมายหรอก ช่องผมช่องแนวนี้แล้ว ใช่แนวเล่นแนวซึ้ง <laughs> ไปฮะไปฮะโอ้ไม่รู้พูดอะไร มาข้างหน้าแตกมากแล้วเอ้ยอุ้ยอุ้ยครั้งเดียวครั้งเดียว เอ๊บแน่ เล่นกูแล้ว <laughs> แม่งเอ้ยครั้งเดียวเมื่อกี้โอ้โห นิดเดียวเอง มาเอาใหม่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  คนเราไม่ค่อยย่อมมีโอกาสหรอกฮะ <laughs> เราไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่ มา เอ้ย เรียบร้อยฮะ สองครั้งก็เข้าได้ ขอแค่ตัวแตกมากพอฮะ มา โอ้ยอย่าว่า โอ้โห เข้าปุ๊บออกปั๊บ โคตรเฟี้ยวอ่ะ อะไรนะครับเนี่ย ขึ้นเข้ามาเอง เข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปั๊บออกปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็กว่าจะเข้าก็อีกนานหน่อย โอ้ย ไปลูกไป เหยียดกดมากเลยตอนนี้ ก็คือปั่น ปั่นตัวนี่วะ ชิบหายเขียบกดเหี้ยเลย <laughs> อยากเล่นนะท่านผู้ชมอยากเล่นนะ เป็นแนวตลกอยู่แล้วนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย เอิบ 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 เอิบไม่จ่ายฮะไม่จ่ายโอ้ย นึกว่าจะเล่นกูยาวๆซะแล้วแต่ตอนนี้ก็เล่นกูแล้วแหละตอนนี้ ขาดทุนแล้วตอนนี้ขาดทุนแล้ว มา กำไรไปไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ มา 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 โอ้โห จิบหายวายวอดระบอดระบอดระบอดระเบิดหักแล้วตอนเนี้ย โอ้โหเล่นกูเยงเหงื่อย้อยเลยสัตว์เอ้ย แบบช้าๆดูดิ เออมา ไปช้าๆน่าจะได้เรื่อง เออ แต่ช้าๆก็ไม่มีวี่แววแล้วฮะ โดนแล้วฮะโดนแล้วตอนนี้โดนแล้วไม่มีทางตาที่เฮียเลย แจกกูบ้างเหอะแจกกูบ้างเหอะอุ้ยนานแล้ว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  กี่ไม้แล้วไม่รู้เนี่ยเฮียเอ้ยตายแล้วกู จิบหายแล้วจะโดนแดก คงน่าจะไม่รอดแล้วแหละ เลิฟ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ไม่เข้า เข้าเฉย ต้องงานต้องงาน อย่างน้อยก็ไม่ตายนะ
Bonus respin. Respin.
เอ้ยต้องจังสั้น อุ้ยอุ้ยมาคุณนึกว่าคุณ เข้าปุ๊บออกปั๊บอีกแล้ว มา เอ้ยยังได้อยู่ ขอแค่ไหลไหลไปลูกไหลไป ไหลไปอย่างนั้นอย่างนั้นตัวอย่างนั้นไหลไปลูกไหลไป ไหลไปฮะไหลไป ไม่นะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ ไม่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง อย่าพึ่งโอ้โหเรียบร้อยแต่ก็ยังดีนะยังได้หมุนอยู่
Congratulations.
68 บาทโอ้ ก็ยังไม่ตายนะ ยังกลับมาได้อยู่ ออกมาแล้วเข้าไปใหม่ก็ได้นี่ มันไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก <laughs> ไม่น่าเชื่อฮะ แต่ก็ต้องเชื่อ อึบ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  อึบอึบอึบ มาเม็ดม่วงได้นะเม็ดม่วง เม็ดแดงมา มาเรียบร้อยฮะเข้าอีกแล้ว มามามาสวยสวยสวย ขอแบบปังๆหน่อยฟรีเกมนะขอแบบปังๆหน่อย โอ้ เข้าปุ๊บออกปั๊บ จะไม่จะเข้าปุ๊บออกปั๊บซะแล้ว ไม่ได้นะอย่าทำแบบนี้กับพ่อนะ มาต้องอย่างนั้น อึบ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 นี่ ยังได้ยังได้ ไหลไปไหลไปไหลไป อย่างนั้น ต้องอย่างนั้น ปึ๊บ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 นี่ ปึ๊บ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 แน่ โดนนะ ยังถือว่าได้อยู่ได้อยู่72 บาทยังได้อยู่ ยังไม่ตายนะ มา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  เข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปั๊บออกปุ๊บอย่างเงี้ยออกปุ๊บเข้าปั๊บตรงนั้นดิ มามามา มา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  ไหลไปไหลไป เข้าลูกเข้าโอ้นิดเดียว อัญมณีสีทองก็ไม่เข้านะตัวเดียวเองเมื่อกี้ มาจะเพิ่มเบ็ดกันเลยทีเดียวเชียวฮะเบ็ด3 บาท 50 ครั้ง ขี้เกียจกดฮะ ไป แบบเร็วๆเลยเด้อพี่น้องมัน สาเริ่มมาทันใจว่ะ มาทีเดียว โอ้โห อีกครั้งเดียวเมื่อกี้ สะกิดนิดเดียวก็จะเข้าฟรีเกมแล้ว ลุ้นจนเหงื่อย้อยแบบเนี้ยลุ้นจนเหงื่อย้อยอ่ะ มา เอ้มา ปั๊บ มาอย่างเดียว โอ้ย ผิดหวังขึ้นหน้าดูผิดหวังหน้าดู คุณไม่รู้นะอ่ะ น่าเห็นไหมโอ้โห ไปลุ้นผิดหวังทำไม <laughs> นิดเดียวมันจะเข้ามันก็ไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม มาไม่เข้าอ่ะ นั่นไง ไม่ถูกจะซื้อหวยอ่ะตอนนี้ เอฟ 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 เอฟโดนนะโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ ไม่ได้ลุ้นอีกเช่นเคยฮะ มาโอ้โหเอมาแบบนี้สวย แล้วก็ไม่ไหล โดนแบบงงๆฮะแบบนี้ เอฟ โดนแล้วพี่ผู้ชมโดนแล้วตอนนี้ผมโดนแล้ว โดนแบบงงๆฮะ นี่กำลังโดนยับยับเลยฮะ เอฟ เอฟ เอฟนึกว่าจะไม่จ่ายกูซะละ โอ้โหจ่ายก็เหมือนไม่จ่ายนะเมื่อกี้ ถึกแล้วถึกแล้ว โดนเล่นแล้วโอ้ยมาอย่างนั้นอายมณีสีแดงมาแบบสวยๆฮะเหล่านี้72 บาท มาแบบงงๆฮะ ครั้งเดียว โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยฮะ นอน ขอรอดเถอะนะ มันกันนะสิมานบอกกดเอาเองนี่ โอ้จะได้เป็นสั้น เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ลุ้นมันเชียร์มวยฮะ ดู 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 ดูเข้าไว้ดูไว้ ดูไว้ นึกว่าจะไม่จ่ายกูแล้ว แล้วก็ไม่ไหลฮะ เริ่มแดกแล้วฮะเพิ่มเบียดยัดอย่างเดียวฮะ ตะแลกตอกแตกเลยไป เบ๊บ โอ้โห มา โดนแล้วฮะตอนนี้โดนแล้วฮะโดนแล้วฮะ ไม่น่ารอดนะท่านผู้ชมเอ้ย ปั่นไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชม โดนแบบยับยับฮะตอนนี้ โดนแบบยับยับฮะโดนแบบยับยับ ใกล้จะหมดแล้ว โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยไม่น่ารอดแล้วฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก็กลับมาแก้มือใหม่ฮะ ร้อยฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้มือ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอขอบคุณและสวัสดีครับจะกลับมาแก้มือใหม่